สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไลลานะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านบริการที่ฟอร์ด นิวเอร่าเซลส์สมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะไลลาจะพามาพบกับโปรโมชั่นช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนี้ฟาดโปรไม่ยั้งนะคะ ถ้าอยากโดนฟาดก็มาที่นี่เลยค่ะ อันแรกนะคะเราไปพบกับ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์นี้นะคะ พิเศษตรงที่เป็น Micron Air Protect นะคะไส้กรองแอร์กรองฝุ่นพิเศษ PM 2.5 และเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ในราคาแค่ 540 บาทเท่านั้นนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเป็นยังไง นี่นะคะตัวกรองแอร์ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ป้องกัน PM 2.5 สำหรับในช่วงโควิดแบบนี้ก็ป้องกันเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะ
ตามนี้เลย
สำหรับโปรโมชั่นต่อไปนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นยางนั่นเองนะคะ ตัวยางรถยนต์นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ สามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้กับกสิกรไทยนะคะ แล้วลูกค้ายังได้รับส่วนลดหรือว่าของแถมนะคะ สามารถเลือกได้เลย เส้นละ 250 บาทสำหรับรถเรนเจอร์นะคะ ยังเลือกเป็นของแถมชุดวัดแรงดันลมยางนะคะ ก็มีของแถมเป็นใบปัดน้ำฝนค่ะ สำหรับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะสำหรับใบปัดน้ำฝนสำหรับลูกค้าที่ซื้อยางก็เลือกแถมใบปัดน้ำฝนได้ แล้วสำหรับลูกค้าที่ใบปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีส่วนลดสูงสุด 300 บาทด้วยค่ะสำหรับใบปัดน้ำฝนนะคะ ตัวแบตเตอรี่นี้นะคะ เราก็มีส่วนลดนะคะสูงสุด 300 บาทเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแบตเตอรี่เสื่อมสภาพก็เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดนะคะ ล้างในระบบหัวฉีดนะคะ flushing ระบบหัวฉีดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ลดสูงสุด 300 บาทนะคะ เหลือแค่ขวดละ 100 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า
อืมถูกมาก
และสุดท้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ที่ศูนย์ฟอร์ดนิวเอร่าเซลส์สมุทรปราการของเรานะคะ ยังได้รถเหมือนใหม่กลับไปแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะคะ เพราะเรานำยอดค่าใช้จ่าย 100 บาทนะคะ ในทุกๆใบเสร็จนะคะ มาบริจาคซื้อชุด PPE นะคะ ให้กับทางการแพทย์ค่ะ ศูนย์บริการของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนัดหมายเข้ารับบริการนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะทาง Facebook Fanpage Line แอดนะคะ และเบอร์ 027031080 ค่ะ และอย่าลืมนะคะเลลาฝากโปรโมชั่นหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนี้ฟาดโปรไม่ยั้งนะคะ ถ้าอยากโดนฟาดมาหาเราเลยค่ะ